เอาก็ไปหาที่นั่งให้มันดีๆไม่ดีเหรอ
กิน ไม่ได้หรอกพี่
เฮ้ยอะไรมันคืออะไร
ใส่หมูนิดนึง
นี่มันไม่ใช่หมูนะมันคืออะไร
หมู
ไม่เคยกินเฮ้ย มันเหมือนไข่กุ้งป่ะ
ใช่ใช่ ก็ให้มางานแก้บนนะครับ
ใครจ้าง
อ้าว
ไม่ถามว่าใครจ้างล่ะก็ถามก่อน
โอ้
นะ
โห
พวกว่าตอนนี้เส้นสายที่ไม่ค่อยดีก็ทีนั่นก็ดีสายย่อ
เฮ้ยจะต้องแห่ให้ครบ3 รอบก่อนเพราะว่า
มันจะแห่สามรอบเฮียอะไรล่ะพี่อีท ผมต้องทำมาหาแดกทำมาหากินพี่เอ้ย
เอาพี่ก็
สวัสดีครับ ผมอี๊ด โปงลางสะออนนะครับสวัสดีแฟนคลับ FC สะแตกแดกตับทุกท่านนะครับ ก็อย่างที่เรารู้นะครับ การที่เราจะได้เงินจาก YouTube นะครับ เราก็ต้องอาศัยยอดวิวจากแฟนคลับทุกท่านนะครับที่มาดูนะครับ แล้วก็การที่เราจะออกไปถ่ายคลิปแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้อง มีค่าเดินทาง มีค่าตัดต่อมีกว่าจะได้มาแต่ละคลิปก็ต้องต้นทุนนะครับ เราก็ต้องมีต้นทุนนะครับ ก็อย่างที่บอกตอนนี้ YouTube เขาแบบว่าเคร่งครัดมากๆพอติดเหลืองเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เงินน้อยหรือว่าแทบจะไม่ได้เงินเลยนะครับ ผมก็เลยนะครับทำเสื้อขึ้นมานะครับ เป็นเสื้อสะแตกแดกตับมีอยู่ 3 สีไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีชมพูแล้วก็สีแดงนะครับ ซึ่งเป็นเสื้อกีฬาที่ใส่สบายๆนะครับ นี่เวลาเราจะ แต่งตัวสบายๆหรือว่าไปทำอะไรก็สบายๆนะครับ เป็นเสื้อแบบนี้นะครับ ก็เอาไว้ให้แฟนๆได้อุดหนุนนะครับ เพื่อใช้เป็นต้นทุนในการที่จะทำคลิปสนุกๆให้แฟนๆได้ชมกันนะครับ ในราคา 370 บาทนะครับ ส่งทั่วประเทศเลยนะครับ ส่งฟรีนะครับ 370 บาท แล้วก็มีหมวกตัวนี้ครับ ในราคา 350 บาทนะครับ เป็นงานปักทั้งใบนะฮะ350 บาท ส่งพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ ก็ขอบคุณ FC ที่สนับสนุนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มีเสื้อและก็หมวกนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมานี่เลยครับ LINE @lp22 นะครับ ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ ดูรถนะ ดูรถด้วย สวัสดีครับผู้ชมครับ สะแตกแดกตับมาแล้วครับ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษครับ ตอนนี้ก็อย่างที่รู้ครับรถแห่โปงลางสะออนแบบมินิแบบนี้ครับ โอ้โห งานเยอะมากคุณยายคุณโจ้งนี่ไปกันเยอะมาก วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรารับงานเอาไว้ครับเป็นงานด่วนนะครับ มีคน inbox เข้ามาเนี่ยบอกอยากให้มาแห่ที่ร้านบะหมี่โหน่งก็เรียกว่าเป็นงานเขาเรียกว่างานแก้บน ก็เลยจะรีบแก้แล้วครับ รีบไปแห่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวแห่เดี๋ยวเจ้าภาพเขาน่าจะรอแล้วไป
14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์มองมันจากใจและพี่ขอบแดก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้เดี๋ยว
คืออะไรครับเนี่ย
อะไรพี่
งานบวชหรืองานอะไรฮะ ไม่ถามว่ามันคืออะไรฮะ
อ๋อ มีคน จ้าง ก็ให้มางานแก้บนนะครับ
ใครจ้าง
อ้าวเขาไม่ดิ ก็มีคนจ้างมาครับพี่
ไม่ถามว่าใครจ้างล่ะก็ถามก่อนไอ้ลูกค้า ตื่นหมดแล้วเนี่ย กำลังกินบะหมี่กินบะหมี่เห็นไหมคุณแม่ตกใจเลยฮะ
วันนี้
ใครจ้างมาใครจ้าง
ก็มีคน inbox เข้าไปในเพจนี่ครับ
นี่ผมถามจริงช่วงนี้คุณขนาดนี้เลยเหรอรับงานจ้างอย่างนี้เหรอ
ก็รับเป็นรถงานรถแห่ครับพี่
รถแห่ผมไม่สนใจนะฮะแต่นี้ลูกค้าผมตกใจคุณต้องไปตลาดไทยไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะมาขอขมาลูกค้าที่ร้านผมนะ
โอ้โห
ไปตอนนี้เลยไปเวลายังทัน
นี่ผมให้พี่โหน่งดูเลย เนี่ยรถแห่โปงลาง25 พฤษภาว่างไหมครับ เนี่ยนี่
รถแห่โปงลาง25ว่างไหมครับ
ผมก็งานอะไรงานแก้บนนี่ไงงานแก้บน
งานแก้บน
ที่ไหนร้านบะหมี่โหน่ง
ร้านบะหมี่โหน่ง
ว่างครับผมก็บอกว่าราคาเท่าไหร่ผมบอกราคาไป10,000นี่เนี่ย
10,000มึงมาแค่นี้ไอพี่อีท โอ้โห
เดี๋ยวไปเจอกันรับเงินที่ร้านเลยบอกงี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเจอกันที่ร้านเดี๋ยวไปเจอกันวันนี้เลยเนี่ยบ่าย 3เนี่ย
เฮ้ยไอ้นุ้ย มึงหางานมาเนี่ย ใครวะ เฮ้ยไม่ใช่มึงหาเข้ามาเหรอ
พี่นุ้ยสวัสดีครับ
ผมไม่ได้หาเลยพี่สวัสดีครับ
พี่นุ้ยสวัสดีครับ
คือพี่อะหาผมพีเอสมา
เออ
สตูดิโอบ้านหม้อมาแล้วก็เอา
อันนี้ผมเอาไอ้นุ้ยมา
Eed Ponglang มาสมทบ ผมก็ไม่เข้าใจ
เฮ้ย
แล้วมันมาเนี่ยกบเครื่องเสียงผมหมดเลย
อ้าวแล้วไงเนี่ย
โบบะโบบะโบบะ
ทีนี้คุณอีทถ้าคุณมาแล้วทีนี้คุณนุ้ยมันทำไงคุณต้องเล่นคนละฝั่งคุณนุ้ยเล่นจบเพลงคุณอีทเล่นเพลง
มันไม่ได้พี่ผมต้องเล่นเพราะว่าเขาจะต้องจ้างให้ผมมารับเงินที่นี่ด้วยผมต้องเล่นให้ครบ3 รอบนี่เขาแห่3 รอบ
นี่ไม่ได้เผาศพจะมาแห่อะไรสามรอบ
รถแห่เอาอย่างนี้ไหมพี่ร่วมมือกันได้ไหมพี่โหน่งตีกลองให้ผมพี่ร้องกับวงผมสักหน่อยได้ไหมพี่ไหนๆก็มาแล้ว
ให้ผมตีกลอง
คือเราได้อะไรจากเขาไหมเนี่ย
เฮ้ยมันต้องได้ดิ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเจ้าภาพจ้างให้เงินมาเดี๋ยวผมแบ่งพี่เลยเดี๋ยวผมแบ่ง
เพลงอะไรให้ตีกลองเนี่ย
เอาชีวิตที่ช่วยกันพี่รอบเดียว เฮ้ยยายมึงลงมายายมึงลงมา ยายลงมาเลย
นี่ผม
โอ้
นะ
โห
ควบมา
เพื่ออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
แล้วถ้าเกิดกูหงายหลังไปหัวน็อกพื้น
ไม่ไงล็อกเขาล็อกอย่างดีนี่ล็อกเดี๋ยวล็อก
อ๋อมีต้องล็อกอ๋อ เขาเรียกอะไรนะ safe
ล็อก safety
มึง safety เอาได้มา
สายลมโบกผิว
ไม่ไปไหนวะ
ไอ้อยู่ไหนเวนเดี๋ยวไม่พัง
ขอซ้อมก่อนสามชาตินะ
ลองซ้อมดูแต่
ครับ
เพลงอะไรได้ทุกเพลง ไม้ไปไหนไอ้ที่ทาง เอาเพลงของพี่มามา กลับมาทำไม กะกะกะ ปกปกปก ตึ้งตุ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 ้งตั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 ง ต้องอย่างนี้เอาไหมเปลี่ยนมาก่อน ไล่มาก่อน จะดึงตึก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 
ไม่ใช่กูละไอ้เหี้ยนี่
นำมาก่อนตึก เร็วกว่านี้ เหี้ยกว่าจะได้ร้อง แล้วร้อนด้วยสัตว์ โอเคไหม
โอเค
พี่โหน่งถือว่าได้ไหม
ถือว่าได้พี่ถือว่าได้
โอเค
อันนี้มึงมาตีมั้งดิ
แล้ว เราต้องแห่ต่อนะแห่
มึงมาตีมั้งดิเดี๋ยวเพลงใหม่ผมเลยเพลงใหม่ผมเลย
เพลงใหม่เพลงใหม่สอยอ
สายยืน
อ๋อ เฮ้ย
ลองซ้อมดิเส้นสายพี่ไม่ค่อยดีโทษทีนะคนดีสายย่อพี่ยืนยกไปเธอย่อถ้าเป็นสายย่อพี่ก็เป็นสายยืนสายแอนสายอ่อนนั่นนั่งสายติ๊ดสายฟังสายอื่นสายแอนสายเด้าสายมือสายเมานี่คือสายยืนจะยกเองเอาย่อเลยพี่จะยืนเดี๋ยวมันต้องมีคนเต้น
เฮ้ย พี่หนุ่ยได้ เฮ้ยได้เนี่ย เฮ้ย เออ
เดี๋ยวหาคนเต้นก่อนเฮ้ยนี่อ้วนมานี่ มานี่
เออ
เดี๋ยวเต้นเพลงพี่เดี๋ยวพาไปเล่น music เพลงพี่ เดี๋ยวซ้อมก่อน เส้นสายพี่ไม่ค่อยดีโทษทีนะคนดีสายย่อพี่ยืนยกไปเธอย่อถ้าเป็นสายย่อพี่ก็เป็นสายยืนสายแอนสายอ่อนนั่นนั่งสายติดสายฟังสายอื่นสายแอนไปเอาเสื้อฟรีมาตัวก่อน
เฮ้ย
พี่ยาเอาเสื้อฟรีมาตัวก่อนเดี๋ยวมีอะไรดีๆให้อีก เปลี่ยนเสื้อเลยฮะตัวนี้เก็บถอด มึงใส่เสื้อสองตัวไม่ร้อนไงวะ เอาเสื้อทับกางเกงฮะดึงขึ้นนะดึงขึ้นดึงขึ้น โอ้โห ไก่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  ไอ้เหี้ยไก่ปีกตกต้องอัดฉีด ไก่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 เริ่มแรงขึ้นแล้ว ไก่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 เริ่มแรงขึ้นกูเริ่มเสียตังค์เยอะขึ้น เฮ้ยดูพี่เล่นไหมคอนเสิร์ต
ชอบเพลงอะไรชอบเพลงอะไรลูก กระดากับงูเห่า ไอ้ยี่คนละอีทแล้วอันนั้นอีทวงไฟ
ให้หลานไป100 นุ้ยให้100โหน่งให้200บอลให้100จะเอาพี่เท่าไหร่พี่เอาเท่าไหร่
1,000ครับ
1,000
ไปไหนมาเนี่ยมาใคร
1,000พอไหมถามเลย
1,000พอไหมลูก
พอไหมลูก
พอไหมไม่กูนี่จะมีพอให้มึงไหมเนี่ย
เอางี้นะครับผมว่าผมจะได้ขายของขายอะไรนะพี่นะ
ขอพอดีผมจะต้องแห่ให้ครบ3 รอบก่อนเพราะ
มันจะแห่3 รอบเฮียเลยนะพี่ ผมต้องทำมาหาแดกทำมาหากินพี่เอ้ย
เอาพี่ก็ทำไปที่ผมเพราะว่านี่เจ้าภาพเขาบอกว่านี่เนี่ยให้ครบ3 รอบเดี๋ยวผมจ่ายเลย10,000
กูถามใครหามาเนี่ย ตกลงเอาไงเนี่ยไปเล่นที่ไหนก็ไปพี่ไปผมจะทำมาหากินไปเส้นสายพี่ไม่ค่อยดีก็ผีนั่นก็ดีสายย่อพี่ยืนย่อไปเธอย่อนั่นเป็นสายย่อพี่ก็เป็นสายยืนสายแอนสายอ่อนนอนนั่งสายติ๊กสายพังสายอื่นสายแอนสายดอกสายมือสายมาลุ่นไก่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  อ่ะโอเคจบแล้วถ่ายเสร็จแล้วอ่ะ200คืนนะ
แห่เสร็จแล้วครับคนจ่ายตังค์ไม่รู้เลยพิมพ์ไม่บอกก่อนนี่ครับเสร็จแล้ว พี่อยู่ไหนคนจ่ายตังค์หาไม่เจอเลยครับเนี่ย รถแห่เราคนอยู่ไหนนะ เก็บตังค์ที่พี่โหน่งอ้าวอะไรวะเนี่ยเก็บตังค์ที่พี่โหน่งอ๋อหน้าเขาน่าจะรู้จักกันครับเนี่ยฮะ บอกว่าเสร็จงานแล้วอยู่ไหนก็บอกเก็บตังค์ที่พี่โหน่งเลยเดี๋ยวเราไปหาพี่โหน่งกัน พี่หนุ่ยพี่หนุ่ย พี่โหน่ง นี่พี่เขาบอกว่า ผมบอกว่างานเสร็จแล้วพี่อยู่ไหนเขาบอกจะเก็บตังค์ที่พี่โหน่งได้เลยครับ10,000
อันนี้มันคอลเซ็นเตอร์ป่ะมัน ที่นี่ไม่ได้จ้างเลย
อ้าว
เอางี้แล้วกันไหนๆ
แล้วใครจะมาจ้างมาเขา inbox มาอย่างนี้พี่
ก็ผมไม่รู้ไงว่าใครไง
หมื่นดีพี่ขอเหอะพี่ผมมาทีมงานมาเยอะ
ใช้คำว่าหมื่นเองนะพี่
ครับผม
ใช้คำว่าหมื่นเอง
ครับ
เอางี้เดี๋ยวกินบะหมี่เดี๋ยวผมให้บะหมี่คนละชามแล้วกันแล้วก็จบกัน แค่นี้เอง
บะหมี่
เอาไปนั่งนี่เลยเดี๋ยวกินบะหมี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรถ้างั้นอ่ะ ผมมีของผมมาเอง
นี่ก็กินบะหมี่ก่อนกินข้าวกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ซาลาเปาชูศักดิ์
ตั้ง
อะไรวะเอาคือไม่เอาบะหมี่ไม่เอาข้าวซาลาเปาชูศักดิ์ก็ไม่เอา
โอ้ยตายตายตายเงินก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้
มันคืออะไรเนี่ยนี่เอาอะไรมาเนี่ยร้านไหนฮะ สแต็กแดกตับอะไรเนี่ย อ้าวนี่มึงจะมาทำกับข้าวกินกันเลยเนี่ย จ้าด้วย
ยายเร็ว ยายเร็วยายทางนี้เร็ว กินกิน
เอาก็ไปหาที่นั่งให้มันดีๆไม่ดีเหรอ
ไม่ได้หรอกพี่ผมขออนุญาตเลยเพราะว่าผมไม่ได้กินของร้านพี่ไง
อยากได้บรรยากาศอยากได้บรรยากาศ
โอ้ยบรรยากาศหลังร้านก็มีอ่ะถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บเดี๋ยวผมมาคุยด้วยอะไรวะเนี่ย มันไม่ใช่ร้านลาบพี่อีทมันกินได้จริงเหรอวะ โอ้โห
กินจริง
นี่พ่ออึ่งโดนน้ำร้อนก็ร้อนลองชัยโยแล้ว
ครับพี่นี่อร่อยอร่อยพี่
นี่จากร้านสแต็กแดกตับเหรอ
จากร้านสแต็กเลยพี่
นี่โอ้เมนูนี้ เมนูเด็ด
เอาพี่โหน่งก่อนเลยพี่ขออนุญาตวันนี้
คืออะไรเดี๋ยวให้ผมกินเนี่ย
ครับผม
ผมไม่เป็นไม่ตาย
โอ้ยพี่นิดนึง
ไม่กล้าจริง
ผมเอามาฝากจริงๆพี่
ผมไม่กล้า ไม่เป็น
ทำไมพี่
กินไม่เป็น
ไข่ปะเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ผมไม่กล้ากินผมกลัวไงผมกลัวกบไง
อ๋อ
กลัวกบกลัวอึ่ง
นี่ครับบรรยากาศ
เฮ้ย พี่อีทแล้วมันไม่มีเส้นมงเส้นเมาเหรอ
ไม่มีนะพี่
เฮ้ยจริงวะเนี่ยผมกินไม่เป็นอันนี้เนื้อป่ะ
เนี่ยครับ
ผมไม่กินเนื้อดิผมดูดเนื้ออย่างเดียว
เอาไม่ไปกินเนื้อเดี๋ยว แม่
เออผมขออันนี้แล้วกันเฮ้ยอันนี้ผมไม่กล้ากินละผมกินไม่เป็น
พี่กินแตงได้
อันนี้น้ำจิ้มร้านสแต็กแดกตับป่ะ
ครับพี่ มันขมนะพี่
จิ้มอร่อยใจดี
มันขม
เก่งๆเส้นบะหมี่แห้งๆเปล่าๆอาจารย์นี่ ดูนี่ว่ากินกับ น้ำจิ้มของพี่อิทเอาเข้ากันไหมนี่ยกครัวมาเลยเหรอ
เฮ้ย บะหมี่ครับผู้ชมบะหมี่ผสม
เดี๋ยวลองใส่บะหมี่ไป กับน้ำจิ้มนะฮะร้านสแต็กแดกตับ
เออนี้ผม อ๋อ
เข้านะ
ครับ พี่โหน่งอยู่ร้านทุกวันไหมครับ
เอ้พี่ต้นขอมันโถฟักทองสัก2 ลูกเลย
เฮ้ย
ลองกินกับน้ำจิ้ม เฮ้ย นี่นึกว่าทำเล่นนะเนี่ย
ไข่ผำนะพี่เนี่ย ไข่ผำ พี่โหน่ง
โอ้โหนี่อะไรไหม
ลองดูดิหนึ่ง
ไม่มันคืออะไร
ไข่ผำ มากินได้
ไม่เป็น คนบ้าจะมากินแหน
<laughs> มันเป็นสาหร่ายสาหร่ายอีสาน
สาหร่ายอะไรอ่ะ
สาหร่ายอีสาน
มึงเอาแหนมาบดเนี่ย นี่ซาลาเปามันโถชูศักดิ์เนี่ย ลองคนละครึ่งดินิดอ่ะ
โอ
จิ้มกับ้น้ำจิ้มของร้านสแต็กแดกตับดิ
ร้อนๆอยู่เลย อันนี้มีขายที่นี่พี่
มีขาย
ผลิตภัณฑ์ใหม่
ซาลาเปาชูศักดิ์ อร่อยว่ะ
เฮ้ย
ถ้าผมกินเนื้อเนี่ยผมจะกินได้ ผมไม่กินเนื้อ
เข้ากันเฉยเลย ขออนุญาตนะพี่
เอาลองดู นั่นอะไรมัน
ไข่จ้ะ ไข่มัน
เฮ้ยพี่ถามจริงมันกินได้ทั้งตัวเลยเหรอวะ
ได้พี่ มันเข้ากันนะ ได้
เข้าใช้คำว่าเข้ากัน
เนี่ยยกสุดเลย
เฮ้ย มันมีอึ่ง
ไม่ใช่เป็นเมนูใหม่ทางร้าน เฮ้ยเดี๋ยว นี่อะไรเนี่ยนี่ทำอะไร
อร่อยอร่อย
มันเป็นสาหร่ายจากไข่เรียกไข่ผำ
ก็กูเห็นไปช้อนข้างหลังร้านอยู่เมื่อกี้เนี่ย
แกงผำ
ไม่ได้ช้อนข้างหลังจะช้อนข้างๆ
ผมเคยมาหาพี่โหน่ง2 ปีแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่ยังไม่มีข้างหลังตอนนี้ข้างหลังเรียบร้อยสวยงามมาก ยังเปิดทุกวันไหมพี่
แต่ก่อนเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้ววันนักขัตฤกษ์เดี๋ยวนี้เปิดอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
โอ้โหทุกวันเลย
เพราะว่าลูกค้าแบบบางทีมาเที่ยวอย่างเงี้ย แล้วร้านปิดลูกค้าก็แบบเขาเรียกเซ็งอ่ะเสียอารมณ์แบบตั้งใจแล้วไง
ครับ
ก็เลยเปิด
พี่โหน่งก็มาวันหยุดนักขัตฤกษ์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์เพราะมันวันธรรมดาผมต้องอัดรายการ
โอ้ ครับแล้วตอนนี้ผู้ชมครับร้านพี่โหน่งยิ่งใหญ่มากถือว่าเป็นที่ทำมาหากินของพี่ๆน้องๆหลายๆคนเลยนะ
พี่อีทเนี่ยเขาจะแบบว่า มา 2-3 ครั้งแล้วมั้งพี่อีทน่ะจะ
ใช่ครับ
ใช่ คือเราก็แบบ เหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะพี่อีทอ่ะคือแบบ
ใช่
เฮ้ยมันคืออะไรพี่อีทถามจริงจะได้กินได้ด้วย
แกงผำพี่ทุกโต๊ะต้องสั่งพี่ถ้าไปร้าน
แกงอะไรนะ
แกงไข่ผำครับ เป็นสาหร่ายน้ำจืดพี่ เอาสาหร่ายเอาสาหร่าย
นี่ แล้วเนี่ยคือมันอะไรมันคืออะไร
ใส่หมูนิดนึง
เนี่ยมันไม่ใช่หมูนะมันคืออะไร
หมู
<laughs> พยายามจะให้กินแบบของแปลกนะนี่คนข้างๆพี่ก็แปลกอยู่แล้ว ไม่เคยกินเอ้ย มันคล้ายๆอ่อมป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
มันเหมือนไข่กุ้งป่ะ
ใช่ใช่จ้ะ
ใช่ใช่ พี่มีไอมี
แล้วมันหากินยากผมไม่เคยเห็น
หากินมันมีแบบมันจะมีฟาร์มเลี้ยงส่งมาจากอีสานเลย
แล้วมันกินแล้วมันช่วยอะไรฮะ พี่
บริหารเพื่อสุขภาพพี่ไอมันมีช่องอะไรมาเงื้องงักอยู่หน้าของเราเนี่ย
พี่โหน่งดำๆเลยตักดำๆ
เนี่ย
อ๋อนี่ช่องคุณเมธาฟ้าแวบๆ
ช่องเมทาไฟแป๊บ
ไม่พี่โหน่งอ่ะพี่โหน่งตักดำๆไม่ใช่ไอ้นั่นอะไรนะ
นี่เหรอ
อันนี้เนื้อไงผ้าขี้ริ้วเขาไว้เช็ดโต๊ะ
เป็นไงบ้างพี่โหน่ง
โอ้ย เฮ้ยนี่อร่อยอ่ะพี่คืออะไรวะ
นี่อร่อยครับ ผำนี่แหละไข่ผำ
สุขภาพเหรอ
อาหารเพื่อสุขภาพมันจะมีผำกับสาหร่าย
มันคล้ายๆอ่อมอะไรพี่
นี่แหละเรามาทำเป็นแกงอ่อมเอาแกงไข่ผำ
เฮ้ยอร่อยอ่ะชอบเลยอ่ะ
ใช่ครับพี่
ไม่เคยกินนะพี่หม่ำก็ไม่เคยเอามาให้กิน
อีกอันนึงนะครับผู้ชม อันนี้ฮะ
อร่อยอ่ะ
อันนี้ก็สาหร่ายเหมือนกันพี่ มันไม่เค็มใช่ไหมโจ
ไอ้ผำนี่อร่อย
พี่โจพี่โหน่งดูอันนี้
อันนั้นคืออะไร
อันนี้ก็สาหร่ายเหมือนกัน สาหร่ายน้ำจืดพี่เราเอามาลาบเขาเรียกว่าลาบเทา
อันนี้เป็นลาบเหรอ
ลาบเรามาลาบ เป็นสาหร่ายน้ำจืดเหมือนกัน นี่ทุกโต๊ะต้องสั่ง
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
เราเดินดูทุกโต๊ะหรือไงถึงรู้อะ
ใช่ครับเราดูจากปริมาณที่คนสั่งนั้นยังไงอันนี้ลูกชายเหรอ
ไม่หลานฮะ
อ๋อ เป็นไงพี่ กินยากเหรอ
มันเหมือนราดหน้า แล้วทำไมลาบต้องเป็นอย่างนี้ลาบมันต้องแห้งๆไหมหรอ
เพราะนี่มันเป็นสาหร่ายมันทำให้มันประมาณนี้ฮะ
เฮ้ยแต่ผมชอบอันนี้ ผำใช่ไหม
ครับ
หากินยากเหรอ
ยากยาก
โลแพงไหมพี่โลหนึ่ง
แพงนะแพงสั่งมาทีละ10-20 โล
เนี่ยนะที่ร้านมี
วันเดียวหมดใช่ครับ พี่โหน่งบะหมี่โหน่งของพี่มันมีกี่ชนิดนะพี่
ก็เยอะจะกินเดี๋ยวสั่งมาให้
โอ้มันเกรงใจหนึ่งไม่มีใครค่าจ้างผมก็ต้องเกรงใจอีก
ก็นี่ก็เลี้ยงบะหมี่ด้วยไง อยากกินก็กิน จะกินอะไรบ้างล่ะบะหมี่อะไรเงี้ย ข้าวหมูแดงไหมช่วงเปิดเทอมด้วยช่วงนี้ ลูกค้าก็เรื่อยๆเฮ้ยเอาน้ำให้พี่เอาตังค์มา20 บาทน้ำ2 ขวด
ไม่เลี้ยงเลยพี่
เขาเลี้ยงบะหมี่เขาไม่ได้เลี้ยงน้ำ
เออเลี้ยงบะหมี่น้ำไม่ได้เลี้ยง
งั้นเดี๋ยว
ชอบ
ขอบคุณพี่โหน่งมากมาแกล้งพี่โหน่งเฉยๆวันนี้แค่เอารถแห่มาแกล้งเอาอะไรมาแกล้ง
โอ้ย
เดี๋ยวผมไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวด้านหลังโอเคพี่น้องครับขอบคุณพี่โหน่งมาก
อร่อยอ่ะ
โอเคโอเค <coughs> เบยมาแล้วซุ่มสแตกแดกตับ แม่นบัดนี้นี่ <laughs> ริงโอ้ยอันนี้คือบรรยากาศด้านหลังของบะหมี่โหน่งนะครับ
จ้ะ
โอ้พี่โหน่งทำยาวต่อออกมาไกลเลยแต่
กว้างขวางเลยทีเดียวเชียว
เรายังไม่เดินสุด อ่ะมาดูเขาเรียกว่ามาดู อาหารที่ร้านบะหมี่โหน่งว่ามีอะไรบ้างตอนนี้มีการโอ้โหมีเยอะไม่มากมายนะครับก็คือถ้ามาแล้วไม่กินบะหมี่โหน่งก็เป็นไปไม่ได้
จ้ะ
ที่มาเอาของเรามากินในร้านก็คือแกล้งพี่โหน่งเฉยๆแหละแต่พี่โหน่งน่ารักมาก นี่
อันนี้อะไรอู้พะโล้
พะโล้แล้วก็ของยายอะไร
ของยายนี่ชีโลนะ
พะโลชีโล เอาก็จะมีพวก
อันนี้หมูตุ๋นหมูตุ๋นข้าวหมูตุ๋นี่
บะหม เป็ดบะหมี่หมูแดงโอ้หลายอย่างนะครับแล้วก็ผมสั่งนี่
จ้ะ อันนี้บะหมี่หมูตุ๋น
ชิมดูหน่อยอันนี้เกาเหลา หมูตุ๋น
อันนี้ของยายจะเป็นบะหมี่
อร่อย
ต้มยำ
สิ่งหนึ่งที่พี่โหน่งอยู่ได้ขนาดนี้เพราะว่า พี่โหน่งเป็นคนดีครับแล้วก็เป็นคนขยัน มาร้านทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทุกที่ร้านเปิดพี่โหน่ง มาที่นี่ตลอด คนก็ได้เห็นพี่โหน่งตลอด
จากอัดรายการเสร็จก็มานี่ตลอดเลย
แกทำนอกจากบะหมี่แล้วก็ยังมีข้าวนะผู้ชมนะ พวก เมนูข้าวก็มี แล้วก็บะหมี่พี่โหน่งนะฮะ ก็จะมี ถ้วยแยกน้ำต่างหาก
น้ำซุป
เนี่ยน้ำซุปแยกต่างหากนะครับเดี๋ยวทีมงานจะได้กินกันนะครับวันนี้มาหลายคน ก็ น่ารักมากแล้ววันนี้เจอพี่นุ้ยด้วยพี่นุ้ยก็
พี่นุ้ยพี่บอล
มาไลฟ์สดพี่บอลก็มา นี่ความเป็นพี่เป็นน้องของพี่ๆตลกนี่ ยิ่งใหญ่มากๆนะผู้ชมนะ
เขาเรียกว่าเหนียวแน่นกันเลยทีเดียวเชียว
โอเคครับ ใครผ่านไปผ่านมานครนายก ร้านบะหมี่โหน่ง
จ้ะ
อร่อยแล้วก็สนุกสนานมากๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเลย
ชามใหญ่ด้วยนะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ อยากได้เสื้อโปงลางสะออนเสื้อสะแตกแดกตับก็สั่งไปที่ LINE @lp22 นะครับ ฝากช่องคนหลังครัวด้วย
จ้าแล้วมีรถแห่ด้วย
มีรถแห่โปงลางสะออนด้วยนะครับฝากรถทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า